สายน้ำแห่งชีวิต ที่หล่อเลี้ยงผู้คนหลายล้านชีวิตจากเทือกเขาหิมาลัย ไหลผ่าน3ประเทศ ทั้งจีน พม่า และไทย ก่อเกิดทั้งวิถีชีวิต อารยธรรม วัฒนธรรม และความหลากหลายทางชีวภาพมาหลายชั่วอายุคน สายน้ำแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยชีวิตชีวา แม่น้ำสาละวินสำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว แม่น้ำสาละวินนับว่าเป็นแม่น้ำนานาชาติที่ใหญ่และมีความสำคัญเป็นอันดับสองรองจากแม่น้ำโขงเท่านั้น ด้วยเส้นทางที่ไหลผ่านทั้งมณฑลยูนนานของจีน ผ่านรัฐฉาน รัฐคยา รัฐกะเหรี่ยง และรัฐมอญในพม่า ก่อนจะไหลผ่านชายแดนไทยพม่าในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ตาก และกาญจนบุรี และยังก่อเกิดแม่น้ำสาขาที่สำคัญอีกหลายสายรวมถึงยังมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันไปในแต่ละภาษาท้องถิ่นที่สายน้ำไหลผ่านอีกด้วย
ขอก็เลยညာလည်းဘောစာလေးခါနေပကူပါညာတော့ပါဘာဘာခေါ်တော့ပါဟိုတီတီကလိုရပါရပါနာလက်ခိကေပကီလိုကေစချီတာစနာဒါလက်ခိကေလာနေအရက်တရာပဲတဒုတရာခါပချိမီကြီးပလန်ခေါ်ကလန်ဘောရာအိုရယိုအိုရပယအိုရပါညာအိုရကချေအိုရပကူပဒါကလေဒါဖဲနေခါနေဒီပေါ်ညာဖောဆိုဘောလီဖောထိုပွားမတာဥကောမီခဲဆိုပွားတို့လည်းပါသာထိုခဲတို့လည်းပါဒါတော့တို့ရတဲ့ဘလူမီဒါပဲပါမာရစေခါနေညာနေစေနေစေပွားနေစေဘီနေရာဒါတေမေပါမစေမစေဘီနေဟာမဝေဟိုရပတဲ့ဝကူစေလေကတော့ကတိကောကတော့ကပါကတော့ကမူပါချာကတော့ကဒီပညာဖိုဒါကတော့ကကွိကတော့ကချေဒါမဲ့ကတော့ရစီလပါ
นับแต่อดีตตลอดสองฝั่งแม่น้ำสาละวินจะเป็นผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์มีหมู่บ้านตั้งอยู่ริมแม่น้ำเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านได้พึ่งพาแม่น้ำแห่งนี้ในการสัญจรทำเกษตรกรรมและดำเนินวิถีชีวิตส่วนใหญ่อยู่ตามริมฝั่งโดยเฉพาะทางตอนกลางของแม่น้ำที่ภาพเหล่านี้จะได้เห็นกันอย่างชินตา น่าเสียดายที่ปัจจุบันนั้นผืนป่าส่วนใหญ่ถูกครอบครองให้อยู่ภายใต้การควบคุมของหลายฝ่ายซึ่งยังคงดำเนินกิจการทำไม้มาอย่างต่อเนื่องจนส่งผลให้สภาพแวดล้อมของแม่น้ำสาละวินเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ประชาชนต่างดำรงชีวิตกันอย่างยากลำบากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากการเกิดสงครามกลางเมืองมาอย่างต่อเนื่อง ประชาชนในพื้นที่พยายามช่วยกันอนุรักษ์ลำน้ำสาละวินให้คงอยู่ต่อไปอย่างเต็มที่มีการวางระบบการจับปลาเพื่ออนุรักษ์พันธุ์ปลา ทางตอนล่างของแม่น้ำสาละวินจะเต็มไปด้วยเรือยนต์และแพต่างๆตลอดจนการตัดไม้ทำลายป่าส่งผลให้เหล่าสัตว์น้ำนานาชนิดดำรงชีวิตได้ยากมาก และยังเกิดภาวะแห้งแล้งรวมถึงปัญหาการกัดเซาะของดิน บางครั้งภาพที่เราเห็นจึงเป็นภาพที่น่าอนาถใจยิ่งนัก ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วระบบนิเวศของลุ่มน้ำสาละวินช่างน่าอัศจรรย์ยิ่งนัก เพราะมีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติทั้งพืชพันธุ์สัตว์น้ำและป่าไม้ที่มีมากมายหลายชนิดรวมอยู่ด้วยกัน นอกจากนั้นที่นี่ยังเป็นศูนย์กลางการกระจายพันธุ์ไม้สักของโลกมีพื้นที่ป่าสักเป็นผืนกว้างต่อเนื่องกันเป็นบริเวณใหญ่มากกว่าที่อื่นใด14 มีนาคม 2553 ซึ่งตรงกับวันหยุดเขื่อนโลก ณ อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน บริเวณปากแม่น้ำเมย ลงสู่แม่น้ำสาละวิน ได้มีการจัดงานพิธีสืบชะตาแม่น้ำ ตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง เพื่อให้แม่น้ำไหลอิสระ คงความอุดมสมบูรณ์ เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ โดยมีชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสาละวิน ทั้งจากฝั่งไทยและสหภาพพม่า รวมถึงเครือข่ายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เครือข่ายลุ่มแม่น้ำภาคเหนือ เครือข่ายแม่น้ำพม่า มีทั้งกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกะเหรี่ยง ขยา ไทยใหญ่ ละว้า และลาหู เข้าร่วมกว่า 500 คน
ถ้ามีการสร้างเขื่อน แล้วน้ำจะท่วม แล้วป่านะ เขาบอกว่า เขื่อนมาป่าหมด คืออยากจะฝากพี่น้องคนไทยว่าช่วยกันรักษาป่าไม่ให้เขาสร้างเขื่อน ให้ยุติ
คือป่าทุกอย่างนี่คือจะให้เบ็ดอยู่เป็นธรรมชาติครับแต่ว่าถ้าเขาสร้างเขื่อนเนี่ยมันจะเสียกับ ป่าไม้ตัวหรือว่าเป็นสารป่าทุกชนิดเนี่ยมันจะเสียมากครับ
ก่อนตะวันทอแสงหลังการประกอบพิธีทั้งทางศาสนาพุทธ คริสต์และไหว้ผีของชาวปากยอแล้วได้มีการจัดเวทีประชาชนแสดงพลังต่อต้านการทำลายแม่น้ำทุกรูปแบบรวมถึงคัดค้านการก่อสร้างเขื่อนบนแม่น้ำสาละวิน
ค่ะ คืออย่างที่พวกเราจะเห็นภาพนะคะ ว่าเดิมเนี่ยคนนึกว่าแม่น้ำเนี่ยอยู่ในประเทศใครประเทศมัน แต่แท้ที่จริงลำน้ำเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมด เพราะมันเป็นระบบนิเวศที่ใหญ่มาก อย่างแม่น้ำโขงก็เป็นตัวอย่างที่ชัด เพราะฉะนั้นการต่อสู้เนี่ยมันก็ทำให้คนเห็นภาพชัดขึ้นว่า ใครจะสร้างอยู่ตรงไหนเนี่ยมันจะต้องประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมในฐานะเป็นแม่น้ำนานาชาติ ไม่ใช่คือแม่น้ำในประเทศหนึ่งหนึ่งก็ยังเป็นเรื่องหนึ่ง แต่นี่เป็นแม่น้ำนานาชาติ เพราะฉะนั้นการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยโดยหลักทางสากลเขาถือว่าต้องมีการประเมินอย่างเข้มงวดพอนี้พอมาถึงของสาละวิน เดิมเนี่ยเขาจะสร้างอยู่ใกล้ตรงท่าตาฝั่งกับทางพวกเรามาก ชาวบ้านก็เริ่มมีกระแสของการคัดค้าน ตอนนั้นคณะกรรมการสิทธิ์ก็เข้ามาตรวจสอบ แล้วก็มีความเห็นไปยกหนึ่งว่า มันต้องทำแบบเข้มงวด จะไปคิดว่าเอาข้อมูลมาฉับๆเฉยๆไม่ได้ นั่นก็ยกที่หนึ่งการต่อสู้ของชุมชนเขาก็มีแนวร่วมมากมาย รายงานของกรรมการสิทธิ์ก็ออกมาว่าขอให้ชะลอ ขอให้ยุติการสร้างเขื่อน แล้วก็ดำเนินการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม ให้ข้อมูลสาธารณะใหม่ คือเริ่มต้นกระบวนการใหม่ เพราะว่ารัฐธรรมนูญไทยกับกฎหมายไทยมันเข้มงวด เพราะฉะนั้นถ้าไม่เอาตรงนี้เป็นตัวตั้งเนี่ยก็จะไม่ได้นะคะกฟผ.ก็พยายามต่อรองว่าขอเซ็นสัญญาไปพลางๆขอดำเนินการไปพลางๆแต่ว่ากรรมการก็มีมติว่าไม่ให้ยุติไว้เลยชั่วคราว แล้วก็ต้องเอาข้อมูลทั้งหมดรวมทั้งไอ้บันทึกสัญญาที่จะไปลงนามเนี่ยมันหมดอายุคือเดิมเขาลงกับพม่า2ประเทศ แต่ตอนนี้มีจีนมาร่วมลงทุน มันก็จะต้องลง3ฝ่าย เพราะฉะนั้นจีนพม่าไทยก็จะต้องลงนาม ไม่อย่างนั้นแล้วสัญญามันก็ถือว่าไม่ได้ต่อเนื่องกฟผ.ก็พยายามเร่งรัดอยากจะขอเดินต่อ แต่ว่ามติของกรรมการก็บอกว่าเดี๋ยวเกิดเรื่องเหมือนมาบตาพุดเดี๋ยวเรื่องอื่นอีก คือทำไปแล้วมาลื้อทีหลังเนี่ยมันยาก เพราะฉะนั้นขอให้ยุติ
นับจากปี 2546 เป็นต้นมา การเปลี่ยนแปลงในแม่น้ำสาละวินเกิดขึ้นครั้งใหญ่ ครั้งนี้ประชาชนในลุ่มน้ำแห่งนี้กำลังพบเจอกับความยากลำบากที่สุด ผลจากโครงการเขื่อนจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ที่เริ่มสร้างมาตั้งแต่ประเทศจีน พม่า และมาถึงไทย สาละวินถูกเสนอให้กลายเป็นแหล่งพลังงานไฟฟ้าราคาถูก ป้อนให้กับระบบเศรษฐกิจที่ไม่รู้จักคำว่าพอเพียง ผลประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กลายเป็นข้อคิดให้หลายฝ่ายมองเห็นปัญหาอย่างชัดเจนว่า คุ้มหรือไม่กับการสูญเสียสิ่งเหล่านี้ไปจากระบบนิเวศที่เคยอุดมสมบูรณ์ เราต้องสละวิถีชีวิต วัฒนธรรม ถิ่นที่อยู่อาศัยของคนท้องถิ่น ไปเพียงเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มบริษัทที่มาสร้างเขื่อนขวางลำน้ำแห่งนี้เท่านั้นหรือ และโดยเฉพาะโครงการล่าสุด ในภาคประชาสังคมของไทยกำลังจับตามอง โครงการเขื่อนฮัตจี ที่จะส่งผลต่อวิถีชีวิตอันบริสุทธิ์ ทั้งสองฝั่งชายแดนพม่าและไทยโดยตรง พวกเขาเหล่านี้รู้หรือยังว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านของพวกเขา